<laughs> แม่งเลย ขึ้นสิบแปดบวกในช่องกู คลิปแรก <laughs> แม่งเลยถือไว้ว่าเป็นประดับช่องแล้วกัน <sighs> แม่งเลย ก็ ขอไหว้ทุกท่านด้วยครับพบกับผมนายถุงนะรายการที่คนใส่ถุงดูไม่ได้ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Shift at Midnight หรือว่ากะดึก ซึ่ง ดูแล้วมันก็เป็นเกมที่เหมาะกับเราดีที่ทำงานตอนกะดึก จะได้ความสยองเหมือนในชีวิตจริงไหมนั่นอีกเรื่อง แต่ตอนนี้ let's go โอเค เข้าไปข้างในครับ อือฮึ เข้าไปที่ห้องพัก โอ้โห ใช่เลย นี่มันกาเซเว่นชัดๆ โอเค เช็ค note board อ่ะฮะ นี่เหรอ จริงอะไร อยู่แต่ภาษาอังกฤษกดหนึ่งครับ โห นี่มัน ไม้ม็อบ นึกถึงเกมหนึ่งอะแต่จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวค่อยแปะผ้าเอาแล้วกัน กดโฮที่คลิกซ้ายเหรอ เอ๊ะ อืม ใครแม่งมาทำสกปรกตรงนี้วะเนี่ย ลำบากพนักงานอย่างกูจริง จับจับ ไอ้นี่ถูกไม่ได้เหรอ จับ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  Product สินค้า โอเค อย่า ไอ้พวกนี้เหรอ อ่ะ อุ้ย เหรียญบาท เก็บ หนึ่งบาท สองบาท สิบบาท มีค่า อืม It can see มันมองไม่เห็น เน็ตติดประตู ทำอะไรอีกอะเติมของ แม่งใช่เลยพนักงานเซเว่น <laughs> เชี่ยกูหนีจากงานไม่พ้นใช่ไหมนะฮะ อ๋อ เล่นเหมือนเกมเด็กสมัยก่อนเลย แม่งน่าเบื่อใน <laughs> น่าเบื่อเหมือนงานจริงเลยอะ <laughs> เชี่ย โอเคโอ้เชี่ย สุดยอด กล่องหายเอง ทำไมมันช่างน่าเบื่อได้ขนาดนี้ ที่นี่ที่เรา check out counter เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ Some of your custom will be doppelganger อ่าฮะ You may อ่าฮะถามคำถามได้สูงสุดห้าครั้ง If you sub อ่าจริงกับภาษาอังกฤษกดหนึ่ง มันคงไม่ใช่เนาะ If you ask a question you will see not human อ่าฮะ location กันอ๋อตำแหน่งปืนอยู่ใต้โต๊ะครับ อ่า อ่า blah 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 อ่าฮะ ผมเชื่อใจคุณได้ใช่ไหม โอเค ไอ้คลิกอ่า อือฮึ หน้าลุงอ้วนจัง <laughs> โอเค บ๊ายบายลุง กัน unlock โอ้ยเชี่ย มาดิ เกมผีที่มีปืนน่ะ กูไม่กลัวหรอก <laughs> หัวคุณนางนี้สามารถสะท้อนแสงได้ไหม ครับดีครับ เป็นสมาชิกด้วยไหมครับ อืม อ่า สนสนใจสมัครโอเ m มเบอร์ไหมครับ ฟรีครับ แค่มีบัตรประชาชนกับ เอฟ เซเว่น ครับ สนใจไหมครับ อ่ะ โอเค ไม่สน ได้แต้มด้วยนะ บอกก่อน โอเคครับ โอเค โอเคครับเขารีบเขารีบ แหม แค่สมัครโอเมเบอร์ก็ไม่เอา ตึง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  เฮ้ย ซื้อเหล้า อายุกี่ปีเนี่ยเรา What the fuck กูว่าแล้วมึงเด็กหนุ่ม มึงกวนตีนเหรอ ฮะ กูไม่ขาย กูขายแค่อันนี้กับอันนี้ อันนี้ยกเว้นไอ้น้อง มันขายไม่ได้อ่ะ มัน มันเด็กอ่ะ มัน มัน มันปลอม มันปลอมบัตรประชาชน มันขายไม่ได้ เหล้านะเว้ย เฮ้ย มึงอายุไม่ถึงสิบแปดอย่าเสือกกิน กูควรทำไงเนี่ย โอ้ย man just แต่บัตรประชาชนมึงมันปลอมมาก กูเชื่อเลยมึงต้องเป็นเด็กแน่นอน เพราะส่วนมากเด็กวัยรุ่นอเมริกาเขาจะปลอมบัตรกัน ใช่ไหม ขายให้ก็ได้วะ ถ้าตำรวจไม่จับกูนะ โอ้ยเชี่ยเจ๊ สวัสดีครับ ผมตามมา service ครับ อุ้ยเหรียญตก ทำไมกูเห็นเจ๊เดินแล้วไม่นึกถึง จี ที เอ แซนวะ โอ้ยเชี่ยเจ๊หน้าสวยจัง เอ่อ อ๋อโอเคครับเจ เพื่อความมั่นใจ อ๋อรูปเก่าโอเค โชคดีครับเจ ให้ผมตามไปส่งถึงบ้านไหม อ้าวมีของเข้า ทำไมไม่เปิด ทำไมรถนั้นอยู่ๆเขาวาร์ปมา ฮะเฮ้พวกฉันอ่าฮะ ไม่ค่ะไม่ไม่สามารถสตาร์ทได้ไอ้เร็วๆนี้ you can come out แม่งชวนกูออกไปข้างนอกด้วย แปลกๆใครก็ไม่รู้ทำไมไม่เดินมาบอกกันลูกหืม โอ้เติมของก่อนดีกว่า มึงมาเป็นมิตรหรือศัตรูกูพร้อมบวกบอกก่อนเลย อะไรอะไรอะไรมึง มึง แป๊บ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  เฮ้ยทำไมมันยิงยากวะ อะไร รัดเอ็นไฮทำไมกูต้องซ่อนนะกูมีปืน อ้าว เชี่ยตกใจ What the fuck เชี่ยปืนกูอยู่ตรงนู้นด้วย กับดัก กูวางไว้ก่อนเลย ระเบิดเหรอ เชี่ย กด F เพื่อนั่น โอเค ปิดร้าน อือหือเชี่ย ระบบความปลอด ปลอดภัยสูงอะ โอ้โห โอ้ยเออจะจะ จะปั๊บปั๊บปั๊บ อืมเนี่ยสิ่งที่ต้องอยู่ใกล้ตัว มันจะพังมาได้เหรอ เฮ้เฮ้เฮ้ อ๋อมันพัง สองตัวเหรอ ถามจริง มาดิวะ โอ้ยเชี่ยยิงติดกระแพง เฟี้ยวขนาดไหนเฟี้ยวขนาดไหนบอกกูทีเฟี้ยวขนาดไหน เฟี้ยวเฟี้ยวขนาดไหนฟิไอ้เหี้ย โอ้โหเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งกระสุนกู มาดิครับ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 เอา มาดิมาดิมาดิ ถ้ากูบิดมือได้กูบิดยิงแล้วบอกตรง กดตีน่ะไปไกล ไปแล้วหนึ่งตัว อืม คุณตาย เอ้า แม่งเริ่มใหม่ what the มามามา เร็วขนาดไหนวะมึงพวกมึงเร็วขนาดไหน กลับไปหนึ่ง <laughs> ปองปังอ้าวเคลียร์กระสุนหมด <laughs> เฮ้ยมันจี้ตูดมันจี้ตูดถอยห่างแป๊บ กูกวักมือเรียกเลยเดี๋ยวมา อะไรอะไร มึงคิดเหรอว่าเกมผีที่มีปืนมันจะน่ากลัวฮะ ไม่มีวัน อย่า ปังโป่ง ตายยากตายเย็นจริง โอ้ยโดนกัดหนึ่งที เอ้ามันไม่รู้ อะไรทีนี้คิดหนีแล้วเหรอ มึงกลับมาก่อน ไม่ห้าวเหมือนเมื่อกี้แล้วเหรอเอ้า อะไรอ่ะ แน่ ครับเซเว่น เจ๊เจ๊ทำไมสวยจัง ได้ไง How คุณเอาของมาจากไหน คุณเอาของมาจากไหน เป็นไปไม่ได้ที่มึงเดินเข้ามาแล้วก็เอาของมาวาง ฮะ เอ่อ มึงใช่คนเดียวกันใช่ไหม ฮันแน่ แม่งหน้าไม่เหมือนกันสัก สีผิวก็ไม่นั่นด้วย ใครอีกอะ อะไรเงินเงินกูเงินกูอย่าอย่า แล้วก็ต้องมาทำความสะอาดอีกสวย โอเคมาลุงเสร็จภารกิจผมแล้ว ไอ้ลุงคนนี้ผมเชื่อใจแน่นอน ไป โชคดีลุง แล้วทำไมต้องซูมกล้องขนาดนั้น Hey who are you What the fuck กวนตีนกูเหรอ ฮะ มึงคิดว่ากูมีสมองเซลล์เท่าไหร่ที่คิดว่ามึงไม่ใช่ตัวจริง ฮะ นะเดี๋ยวทำเนียนให้ ฮะ เป็นไง ความรู้สึก เออ where you get ฟังจบ เฮ้ย เอาอีกแล้ว ไม่ตายวะ แต่ก็ไปอะนะ โหลุงเอ้ยลุง อืม แม่งมีการหักลบด้วยนะ finish เกม เอ้าจบแล้วเหรอ โอเค เกมเต็มค่อยเจอกัน อย่างน้อยก็น่าจะเอาเพื่อนมาเล่นได้อยู่ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ บายจ้า ไม่เห็นน่ากลัวเลย